ลุกขึ้นลุกขึ้นบ๊ายบายไปนอนเลยไปลุกขึ้นบ๊ายบาย
กลับนะเดี๋ยวเที่ยงแม่ก็กลับแม่ไปแต่งงานแป๊บเดียว
ครับ
ไม่ได้อยู่กับเขานานแล้วเขาเลี้ยงพระ7 โมงเช้า เออ เพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับมา งานเยอะแยะ หอมเลย
ของมาการีน
โอ้ยเนี่ยไป ปีใหม่เอาไปนะคนข้างๆอิจฉาเลยแหละ
กินไป10 เต็นท์20 เต็นท์
อย่าคุยกันแม่หมากัดกัน
เหยียบขามัน
เหยียบขาหมา
เปิ้ล ตลาดแถวตลาดบ้านนอกหมามันกัดกัน
โอ้ยพี่หม่อมอันนี้พี่หม่อมย่างสวย
อ้าวเหรอนี่ส่งเข้าประกวดเลย
เอาไปสัก5 ชุด ไปให้เต็นท์ข้างๆเช่า
เฮ้ยเห็นด้วยนะ
เอาให้เสร็จนะต้องมีเนื้อเลยนะ
อะไรอ่ะ
น่ากินไหม
หอมมาก
เป็นไม้เป็นยาง
ตกแตกไหมเนี่ย
แล้วมาจุดเตาได้เลย
ไม่ใต้เหรอ
ไม่ใช่ทางเหนือตลาดบ้านนอกบ้านนอกไม่ใช่ตลาดในเมืองนะ
ไม้สน เขาเรียกไม้เกี้ย
เออไม่เกี้ย
ซื้อมาเยอะๆเลยแล้วไว้บ้านกุ้งนะ
ได้แม่
เยอะๆเลยใช่ไหม
ไอ้คราวที่แล้วที่ไปอะในป่าแม่งล้มทั้งต้นเลยยัดเข้าไปทั้งต้นเลย ไม้เกี้ยทั้งนั้นเลย
น้ำยางไม่ออก
นั่นแหละไม้เกี้ย
ไม้สน
มียางสน
หักแล้วเวลาติดเราอยู่ได้นานเลยนานเลยแหละ
แล้วมันติดไฟง่ายใส่ถ่าน
เพราะว่าเวลาแม่
โอ้ยยังไม่อ่านกันอีกเนี่ย
ซื้อไม้ฟืนมันจะผ่านมันนะอุ้ยชอบใจเลยตอนนั้นซื้อมันน้อยไงไม่รู้ไม้อะไร แต่ต้องตลาดบ้านนอกบ้านนอก
ไม้สน
ซื้อกลับมาด้วย
เอากระดาษทิชชู่มาสองสามแผ่น
ไม่ว่างมาแล้วซื้อนั่นแหละไปไหนเข้าเพิ่มแวะไปมีผลไม้ก็แวะ
อย่าเอาพลาสติกไป
เดี๋ยวไปปีใหม่เอาทิชชู่มาม้วนหนึ่งไปม้วนเดียวอะอยู่ ม้วนใหญ่อะนะพี่กุ้ง
อะไรอะอะไรอะ อะไรเหรอ
ที่บ้านหมดยังอะหมดแล้วหรือเปล่า
จะกินแป๊บซี่แม่งไม่ได้ยินเหรอจะกินแป๊บซี่
หมดแล้วเหรอในตู้เย็นมี
เปล่าหนูมัวแต่นั่งกินไม่ได้ฟัง
แม่มัน
พอ
คุย
พอเลยเดี๋ยวปวดท้อง
บ๊ายบายวีไปนอนก่อนนะครับ
เอาหมูย้ายเตามาตรงนี้สิ
มายืมแป๊บนึงนะ
เอาเนื้อเขายังไม่หมดเลยย่างเนื้อให้หมดสิ
ไม่หมดหรอกแม่ มันไม่อร่อย
เอาทำไม
ย่างไปเถอะพี่เอ๋กินได้แล้วพี่จะได้
ไม่อร่อยเดี๋ยวนั่นน่ะก็เดี๋ยวก็เช็ดใหม่
แล้วเดี๋ยวก็เสียไง
ฮะ อะไร
เอาอยู่เลยเหรอ
พี่ก็ย่างสะดุ้งไปแบบนี้ก็ยังอร่อยอยู่
ใช่ย่างซื้อไฟอร่อย
อ้าว
เหลือ2 ชิ้นไหมเหรอ
กินหมูเอา
ขี้เกียจย่างแล้ว
มาย่าง
ไม่ก็นั่นก็เนี่ยมันมีคนกินเดี๋ยวก็เด็กมันย่างมันต้องย่างไปกินไปมันอร่อย
ย่างไป
แต่ถ้ามันเย็นนะมัน
มันไม่อร่อยไม่อร่อยหรอก
อ่ะวีบ๊ายบายวีบ๊ายบายเร็ววีไปนอนก่อนนะครับ
เอาไหม
อันนั้นก็ได้ อันนู้นก็ได้ อันนี้ก็ได้เนี่ยสามชั้นอ่ะ อันนู้นก็อร่อย อันไหนก็อร่อยหมด
ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยเหรอป๋า
ฮะ
มันมองเว้ย
อ๋อมาถือให้
เอาเอาเป๊ปซี่มาอุ่นเลยเอาเป๊ปซี่มาอุ่นเลย
ไปย่างที่บ้านในคนแต่บ้านเอากันอีกแล้วเมนูใหม่มาอีกแล้ว
พี่เคยเห็นโอ่งป่ะโอ่งเขาย่างเนื้อย่างหมูในโอ่งได้อะเสียบปลั๊กไฟอ่ะ ขาย300กว่าบาท
ไม่ต้องใส่พริก
วางไว้นี่แหละวางไว้
ฮะ
ไม่รู้ที่ไหน
มันนั่นมันมีไข่ด้วยมัน
แล้วมันเป็นแผงไฟอยู่ภายในโอ่งอ่ะ แล้วก็เสียบปลั๊กย่างได้เหมือนปกติเลยอ่ะ
มาแล้วขึ้นบ้านหมาเหมอมาขึ้นบ้าน
อ้าวแม่ไม่ลองก่อนนะแม่ ฮะ
น้ำจิ้มอ่ะมันอยู่ที่น้ำจิ้ม
เนี่ยหมูอ่ะแม่ หมูเนื้อนะ
ไม่หนูไม่รู้ว่าจะทำ
จิ้มพริกป่นมดบอก
หนูไม่รู้ว่าจะทำแบบนี้
ทำไมนะ
มันต้องใช้น้ำจิ้มแบบแจ่วลาวอ่ะ
เออนั่นเป็นน้ำจิ้มแจ่วอ่ะ
ไม่มีพริกป่น
อย่างไอ้สุกี้ตาม MK ก็ทำน้ำจิ้มได้นะแม่ไปซื้อเป็นขวดอ่ะหนูมีวิธีทำ
ว่าลูกแม่มันหก
มีเหรอ
มีใช้ซอสพริกรสเผ็ดหน่อยอ่ะสีแดงอ่ะนะ
เอาลงไปแล้ว
แล้วก็น้ำมันหอย
ลงไปแล้ว
มะนาวน้ำตาลทราย
อ่ะเอาติด
งา
เดี๋ยวคอติดเดี๋ยวคอติดอ้าวหัวมันจะโขงไหมเนี่ย
ระวังหัวปอก
คอติด หมุนเป็นเลขแปดเลย
อ่ะปามา
เอาป่ะเนี่ย
ฮะนี่ไงเล่นอยู่สองคน
เอาอะไรไปเผาอ่ะเหม็นนั่นน่ะเอาไปป๋าไปส่งไหม
หมูเหรอ
หมูหมดเลย
ป๋าส่งมีน้อย
กินมากไม่ได้
ไหนไหน
หมอห้ามของมัน
เวลาขึ้นนอน
เมียเมือเลยอดไปด้วยเลย ไม่ค่อยมันเลยเดี๋ยวนี้
กินมากไม่ได้เดี๋ยวหมด ต้องกินแบบผักดิบแน่น้าบอกมึงก็ยุ่งวุ่นวายอยู่ตรงหน้ากูเนี่ย
มาให้ป๋าเอ๋ไปส่งไปให้พี่เบิร์ดอีกแล้ว
นี่ทำไมมันเก็บได้นานขนาดนี้เหรอ
ถ่ายได้เป็นชั่วโมง
จริงเหรอ
เหรอ
คลิปละชั่วโมง
เครื่องนี้ที่คงเจอป่ะ
หอยหม่อมก็ถ่ายได้คลิปละชั่วโมง
แล้วแต่
รุ่นยังไงมอมแหละ
memory
อืม
มึงใส่ memory เท่าไหร่นะ
1 กิก
เออเดี๋ยวนี้เขาใช้กิกกันหมดแล้ว
1 กิกก็ได้
1 กิกเท่าไหร่เอง150 บาทเอง2 กิกก็เท่าไหร่ไม่แพง
เดี๋ยวมันกระเด็น อุ้ยโทษเลี่ยนมาก อะไร มันก็เลี่ยนอยู่แล้วมันเนย
นะ